สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Idol Exchange จับมือกับ เอ็ม บี เค Center เพื่อตอกย้ำการเป็น Idol Center กับงาน เอ็ม บี เค Idol Fashion Week สองพันยี่สิบสอง โดยมีคุณกุ้งสรุดา นิ่มพิทักษ์พงศ์ผู้บริหาร Idol Exchange เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงาน โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ ลานกิจกรรม โซน B C ชั้น หก ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center และกิจกรรมภายในปีนี้ยังคงเปิดโอกาสให้น้องๆรุ่นใหม่ได้เข้าร่วมสมัครเป็นนายแบบนางแบบเหมือนปีที่แล้ว แตกต่างออกไปคือ ผู้ที่สนใจสามารถส่งคลิปสั้นและแนะนำตัวเองไม่เกิน หนึ่ง นาที พร้อมประวัติข้อมูลส่วนตัว ออดิชั่นออนไลน์มาทางแฟนเพจ Facebook ไอ ดี เอ็กซ์ กรุ๊ป ดอท ออฟฟิเชียล ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ
ค่ะ ก็คือเดือนหน้าในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นครั้งที่ สอง ของ เอ็ม บี เค Idol Fashion Week ซึ่งกุ้งได้มาเป็นเหมือนเป็น show director ของงานนี้ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย กุ้งก็ได้ทำเป็นเหมือน something ไว้ พอปีนี้ปีที่แล้วกุ้งสัมภาษณ์ไว้ว่าจะมีแบรนด์น้องใหม่ที่แบบให้โอกาสกับ young designer รุ่นใหม่ คือไม่ใช่ว่าทำเวทีนี้มาเพื่อโปรโมตตัวเอง แต่ทำปีนี้มาเพื่อให้โอกาสของรุ่นใหม่ๆ ได้ได้เกิดขึ้น เพราะเราก็ขยับไปเป็นผู้จัด ก็เลยเลือกค่ะสองแบรนด์ก็คือมอร์ฟีนซึ่งมอร์ฟีนเนี่ยเคยร่วมงานกับกุ้งเมื่อ เก้า ปีที่แล้วในงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็ก็เลยคิดว่าเป็นแบรนด์ที่โตมาด้วยกัน แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่ที่น่าภาคภูมิใจ เพราะว่าเขาไปดังจริงๆที่ที่ญี่ปุ่น ส่วนแบรนด์ของนนนี่กับณนนท์เนี่ยกุ้งก็เชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่น่าจับตาดูเพราะสองพี่น้องกุ้งชอบอะไรที่เป็น Family ด้วยความที่เรามีความเป็นครอบครัวในเรื่องของการทำงานอะไรก็ตามถ้าใครเคยสังเกตกุ้งก็เลยมองว่าเออเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่กุ้งอยากจะเลือกอะไรเงี้ยค่ะกุ้งอยากได้เลือกแบรนด์ที่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนด้วย หรือคือสองอันแตกต่างกัน ส่วนสองในแบบนี้ยังก็ลูกชายของกุ้ง <laughs> ก็ก็คิดว่าปีนี้ต้องมาเดินแล้วล่ะ เพราะปีที่แล้วเขาไม่ได้มาเดินก็เลยอยากให้เขามาเป็น
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆนี่ค่อนข้างใหม่ทางด้านแฟชั่นมากๆค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยทำจริง ๆ จังๆขนาดนี้มาก่อน ก็รู้สึกโชคดีมากค่ะที่ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะคะที่เอ่อได้เลือกแบรนด์หนูออกมาใช่ค่ะ
ก็
ค่ะก็เด็กเด็กเฟกนะคะ หลักๆก็จะเป็นเสื้อผ้าที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยค่ะ ก็หลักๆก็จะมีเสื้อยืด แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีอื่นๆอีกออกมาอีกค่ะ
แต่ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากกุ้งก็เราก็คือต้องเป็น coaching ด้วย คือไม่ได้ทำโชว์ตัวเอง แต่ก็อยากจะเป็นโค้ชก็อยากจะทำ full collection ครั้งแรกของ Defect ซึ่งเขาก็จะดีไซน์เอง แต่เราจะช่วยจับให้มันเข้าที่เข้าทางไปดูเรื่อง production อะไรให้มันแบบสมบูรณ์มากที่สุดนะคะเพื่อกุ้งเชื่อว่าแฟนคลับของของทั้งสองคนเนี่ยก็มีต่างชาติด้วย มันก็จะทำให้เกิดรายได้ แล้วก็กระจายรายได้ไปทั่วทั่วต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราสนับสนุนทั้งสองแบรนด์อ่าแล้วก็จะมีแบรนด์ที่เราจะเลือกจากใน เอ็ม บี เค ค่ะมาทำด้วยหนึ่งโชว์ด้วยเหมือนกันทั้งวันนั้นจะมีทั้งหมดสามโชว์ค่ะ น่าจะเปิดด้วยมอร์ฟีนแล้วก็เป็น เอ็ม บี เค โชว์แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ก็พี่กุ้งก็ขึ้นชื่อเรื่องโชว์สนุกอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแบบคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกัน แล้วก็งานนี้ก็มีอะไรพิเศษพิเศษมากๆ หลายอย่างมากๆ จากที่พี่กุ้งได้บอกเคยบอกไว้แล้วก็
จะฟิตหุ่นถอดเสื้อปะ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
เอาเลยเหรอครับ <laughs> อ่า
เอาแซวแซวอย่าน้องให้อยากให้น้องฟิตฟิต
ครับ
เพราะจริงๆพอจะเป็นนายแบบก็ต้องฟิตนะ
ครับ
ถอดปะถอดปะ
จริงๆ ในซีรีส์ก็เคยถอดแต่ว่า <laughs> ยังไม่เคยถอดทางตอนเดินแบบก็
นี่นี่กุ้งไม่ได้กระทำชำเราเด็กเยาวชนนะคะ <laughs> ก็คือ
<laughs> ใช่ก็ต้องขอเวลาฟิตฮะ
แล้วของ ใช่เพราะเสื้อผ้าของสำหรับ Defect เองคอลเลคชันนี้กุ้งบอกว่าทุกคนใส่ได้ คือมันไม่ได้เป็นเสื้อผ้าที่โชว์โชว์เหมือนอย่างเสื้อผ้าของกุ้งที่จะมีความเป็นฮาราจูกุสูงมาก ของเขาจะเป็น streetwear เลย ซึ่งซึ่งกุ้งมองว่ามันน่าจะขายแล้วก็คนสัมผัสได้ง่าย แล้วก็ทุกๆคนแล้วก็เขาทำคอลเลกชันช่วยกันทั้งคุณลูกคุณพี่คุณแม่เนี่ยเขามีของหลาย ๆ อย่างเขาคิดเขาคิดคนละแบบกับเราเขาคิดลักษณะที่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยจะทำอะไรบ้างแล้วครั้งนี้ที่สำคัญคือสองแบรนด์นี้จะมี pop-up ด้วยค่ะสำหรับคนที่เคยเจอหรือซื้อแบรนด์เขาในออนไลน์ครั้งนี้ก็สามารถมาเลือกซื้อหรือมาดูผลิตภัณฑ์ตัวจริง ซึ่งเราจะทำ pop-up ให้ที่นี่ด้วยค่ะ อันนี้คือความพิเศษที่สุดๆเลย
ใช่ต้องขอมาเรียนกับพี่กุ้งกับนนนี่ก่อน <laughs> ใช่ครับแล้วก็จริงๆ คือก้าวชอบชอบอย่างหนึ่งคือพี่กุ้งให้โอกาสเด็กๆ มากในทุกๆ ด้านเลยครับ ตั้งแต่ Idol Exchange มาจนถึงแบบด้านแฟชั่นเงี้ยคือพี่กุ้งให้โอกาสเด็กๆ มาก แล้วก็คือเยาวชนรุ่นใหม่ ที่เขามีเหมือนแนวคิดใหม่ๆเลยพี่กุ้งก็แบบเปิดรับมากๆคือก็ดีใจมากๆครับ ที่มีพื้นที่ให้กับเยาวชน
ไม่ต่ำกว่าสามสิบแน่นอนค่ะ ปกติกุ้งทำไม่ว่าจะเป็นของนนนี่ตัวนนนี่เองก็ cast มาเยอะมากเลยค่ะ ยังคัดไม่ออกเลยเขาเขา casting เองนะคะ ต้องบอกเพราะว่ากุ้งอาจจะช่วย casting ในกลุ่มที่เป็น เอ็ม บี เค แต่ส่วนแบรนด์เขาเขา casting เองเขาเลือกเอง เพราะฉะนั้นทุกคนจะดราม่าไม่ได้ว่ากุ้งเลือกเด็กคนนั้นคนนี้ เพราะว่าเราจะให้ส่งรูปเข้ามาในออนไลน์ แล้วเราก็จะมีการคัดเลือกด้วยนนนี่ก็จะเลือกเองด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงๆอยาก จริงๆ ใครสนใจก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยค่ะ ก็ขอแค่มีความมั่นใจแล้วก็กล้าที่แสดงออกค่ะ เพราะว่า ตรงนี้เราเปิดโอกาสให้กับทุกคนจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเสื้อผ้าเด็กเฟกเป็นเสื้อผ้าที่เหมาะสำหรับทุกคน ก็อยากจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เดินค่ะ ตอนนี้เริ่มทยอย cast อยู่ค่ะ ก็เราจะปิดรับช่วงไหน
เราจะปิดรับสิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็อยากให้ร่วมสนับสนุนค่ะเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าแบรนด์ใหม่ของไทย เพราะว่าต้องเข้าใจว่าแบรนด์นอกเนี่ยก็มาแรง แต่ว่าสินค้าไทยหรือว่าไทยดีไซเนอร์กุ้งเชื่อว่ากุ้งเกิดจากแฟชั่น กุ้งอยากจะสนับสนุนแฟชั่น นอกจากแค่จะรักไอดอลแล้วก็ยังรักแฟชั่น คือสิ่งที่เราโตมาและก็มีชีวิตและ ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็มาจากเรื่องนี้ก็ยังอยากให้โอกาส รวมไปถึงการ cast ของเรา อันนี้กุ้งย้ำกับทุกๆคนว่าอย่าให้มองแค่ต้องผอมมาก ต้องสูงมาก คือทุกคนสามารถแค่มีความมั่นใจแล้วเดินเข้ามาก็เป็นนายแบบได้ ไม่อยากให้มองว่า เสื้อผ้าจริงๆมันไม่ได้สำหรับคนที่หุ่นดีทุกคน มันต้องออกแบบให้ทุกๆคนใส่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็พวกเราก็ในนามงาน เอ็ม บี เค Idol Fashion Week ก็อยากจะส่งยิ้มนะคะ ให้กับทุกๆคนสำหรับปีนี้ก็คือว่าในคอนเซ็ปต์ของเราก็คือยิ้มแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นในปีนี้ เชื่อว่าหลังจากที่ทุกอย่างมันหนักมาสองปีอะค่ะ ก็อยากให้เรามีความสุขกันสักทีค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ Deckflex นะคะ ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่มากๆเลยเพิ่งเปิดมาไม่นานมาก ก็ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าทุกแบบทุกลายนี่ตั้งใจทำให้ทุกคนได้ใส่ค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ